สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แมวพามาเช็คอินร้านกาแฟร้านนี้นะคะ 3p Coffee ค่ะนะคะ เป็นร้านที่น่ารักบรรยากาศดีนะคะ เห็นข้างนอกแบบนี้นะคะ เข้ามาดูข้างในก่อนนะ เป็นสไตล์น่ารัก และใครที่ต้องการเช็คอินมาถ่ายรูป มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะ วันนี้พี่แมวจะมาชิมลาเอ่อลาเต้ปั่นกันนะคะ ค่ะมาติดตามค่ะ เอาค่ะ วันนี้พี่แมวจะพามาดื่มกาแฟนะคะ เป็นร้านกาแฟที่น่ารักน่ารักนะคะ อยู่สายเส้นไปหาดน้ำรินเนาะเนี่ยค่ะ ข้างหลังพี่แมวเห็นไหมคะ พอดีร้านนี้สะดุดตาค่ะ เลยแวะเข้ามานะ นี่เราจะมาลองชิมกาแฟกันที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูการจัดร้านข้างในนะคะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ แกรี่สั่งแล้วกาแฟนะคะ ภายในร้านเก๋ไก่มากค่ะ จัดร้านน่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ แม่ค้าใจดีวันนี้ให้เราถ่ายวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลง YouTube ให้
ขอบคุณมากนะคะ
นี่เพื่อนๆใครมาเช็คอินได้นะ น่ารักมาก พี่แมวจะถ่ายมุมสวยๆนะคะ แล้วก็น่ารักน่ารัก เอ่อ ไว้ให้ดูด้วยนะว่าสไตล์แบบนี้เนาะ ใครที่ขาลุยชอบผ่านมาเที่ยวระยองนะคะ บ้านฉาง หาดพารา หาดพยูน หาดน้ำริน แวะมาดื่มกาแฟ 3p ได้นะคะ นี่ค่ะ ร้านจะเป็นเอ่อ คล้ายๆกับซิกซิกแนวนี่จะเป็นร้านสีเหลืองเลยเนาะ ร้านของพี่เขาที่จะเป็นสีเหลืองเลยนะคะ สะดุดตาค่ะผ่านมาจะเห็น เออ เย่ นี่คือเมนูกาแฟนะคะ ร้านน่ารักมาก เราผ่านมาสะดุดตาพอดีเลยร้านนี้ ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ จะเป็นมุมที่น่ารักมาก เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็มาเช็คอินที่นี่ได้นะคะ นี่ค่ะ ร้านกาแฟสด สามพี นะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านเขานะคะ สามพี Coffee ค่ะ เป็นมุมน่ารักน่ารักเก๋ไก๋ค่ะ นี่ Would you like to sit down, my love?
Yeah.
เอาละค่ะ พี่แมวก็มีภาพสวยๆ มุมสวยๆ มาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการเช็คอินก็มาได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามุมสวยๆ ของร้านอื่นมาให้ดูอีกนะคะ